สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะนี่กำลังเป็นคลิป Point Blank นะสอน snipe นะวิธีเทพ snipe เลยนะโดยผมเองนะครับผมมาริโอฮะนะวันนี้จะมาอันนี้คือผู้ช่วยของผมนะฮะคุณผู้ช่วยนะฮะกด Tab ดูชื่อฮะดูสังเกตเขาว่ายศ2เพชรแต่ผมยศขีดกากๆนะฮะนะฮะตอนนี้เราเล่นอยู่ที่ Point Blank Server Thailand นะฮะวันนี้จะมาสอน snipe โอเคบอกไปแล้วนะฮะขั้นแรกของการเล่น snipe เลยนะฮะสำคัญมากเลยนะฮะ snipe อะไรก็ได้แต่ผมไม่มีตังค์นะฮะสมัครใหม่ฮะเอา snipe เป็ดนะเรียกง่ายๆใช่ไหมครับ นะหรือ snipe SSG นะฮะกระจอกมากครับ snipe นี้นะฮะ ความเฮี้ยนี่ระดับสูงมากเลยนะฮะยิงก็ไม่ตายนะฮะทีเดียวไม่สามารถยิงให้ตายได้ฮะบางครั้งต้องยิงสองทีนะครับแต่จะเห็นว่าเป้าก็ คุณจะมาบังเป้าทำไมฮะโอเคฮะ นะเป้าจะระดับนี้นะฮะโอเคส่วนกระสุนนะก็มีจำนวน5นัดเต็ม25นัดนะฮะ กฎหลักของการเล่น snipe เลยนะฮะ การเทพ snipe ระดับแรกเลยนะฮะเราตอนเวลาเรากดที่ขวานะฮะ จะมีช่องบอกเป็นแกนกลางแนวตั้งนะครับกับเส้นแกนแนวนอนฮะตรงนี้สำคัญมากเลยนะฮะการยิง snipe ให้แม่นนั้นนะฮะเราต้องมองนะฮะอย่างแรกผมจะสอนเส้นกลางก่อนนะฮะเส้นกลางของหน้าจอนะฮะมองดูครับเส้นกลางตรงนี้ใช่ไหมฮะ เป็นเราเล็ง snipe นะฮะ ปุ๊บเอามาให้โดนตรงกลางอย่างนี้นะฮะ ปุ๊บมาตรงกลางก็ยิงปุ๊บมาตรงกลางก็ยิงเราจะทดลองดูฮะ คุณยืนอยู่นั้นก่อนนะฮะคุณผู้ช่วยฮะโอเค1 2 3อย่างนี้นะฮะ โดนนะฮะแต่ไม่ตายนะเนื่องจาก snipe มันกากนะฮะโอเคอีกทีหนึ่งฮะ ไม่โดนครับอันนี้กูว่าวเองครับ <laughs> เอาใหม่นะอายเขาเลยนะเนี่ยยิงก็ไม่โดน โอเค นะฮะก็จะสังเกตว่าเป็นการยิงเป้าแบบ มองแนวเส้นกลางนะฮะมองจากแนวเส้นกลางนะครับผม ขอบคุณคุณผู้ช่วยครับมาช่วยรออีกทีหนึ่งนะฮะอันนี้ขอความร่วมมือด้วยนะฮะอันนี้ต้องขอบคุณเขาเลยนะฮะส่วนถ้าเกิดใครจะไป channel เขานะใน YouTube ก็มีเหมือนกันนะคลิกที่ลิงก์ด้านข้างนี่เลยนะครับส่วนคลิปคุณมีคนหลายคนบอกว่าเมื่อไหร่คลิปต่อไปจะมาพ้นต่อไปจะมานะฮะอันนี้ก็ต้องบอกว่าหลังสงกรานต์นะครับเปิดคลิปนี้จะมานะฮะโอ้อีกนานเลยนะฮะเมื่อไม่อีก2วันนะฮะโอเคคุณผู้ช่วยมาครับ ฮะโอเคผมจะเล่นจากการมองเส้นอุ้ย
Helmet protection.
ไอ้สัส เฮ้ยมึงฆ่ากูทำไม เนื่องจากผู้ช่วยเขาทรยศนะ มันเป็นอะไรที่เยี่ยมมากนะมองเส้นกลางครับอย่างนี้นะฮะ โอเคคุณผู้ช่วยครับ ลองเล่นแบบ วิ่ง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 ดูนะวิ่งวิ่งไปวิ่งมาเหมือนไม่ก็ควัก snipe มายิงผมเลยก็ได้ฮะผมจะลองสู้กับคุณดูนะจาก step ที่ผมเคยบอก นะฮะอันนี้ไม่ตายนะ
Double kill.
ฮะจะได้ประมาณนี้ฮะ สังเกตได้ว่าโอ้โหวิธีนี้เป็นวิธีแจ่มจริงแต่ผมขอสอนนี้เสร็จแล้วเราจะไปยิงไก่กันนะฮะยิงไก่ที่เซิร์ฟ beginner นะฮะ beginner บอกว่า น่าจะใช่นะ beginner ฮะ จำไว้มองเส้นกลางครับมองเส้นกลางครับ เชี่ย โอ้ยบริษัท อ้าวยิงกูทำไม snipe อะไรครับเนี่ย PSG 90 โอ้โหรุ่นใหม่จากอิตาลีเลยนะ นะฮะ โอเคอีกพอยิงประมาณสัก10ตัวแล้วก็เดี๋ยวย้ายกันเลยนะฮะทดลองไปก่อนเล่นเต็มที่ครับเล่นเต็มที่ไม่ต้องอ่อนให้ผมนะฮะ นะฮะ ประมาณนี้ฮะ What the hell ไอสัตว์ โอ้ อันนี้
เดียวตาย หาโอกาส
ครับผม ยิงทีเดียวตายมีโอกาสสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ประมาณสัก 70% ได้แล้วมั้ง นะฮะ ผมไม่ได้ยินเสียงคุณเลยนะคุณไม่ต้องพูดหรอกครับ ตาย นะอีก โอเคโอเค
เกมเนี้ยเหรอ ถ้าไม่เรียนก็เรา
ใช่ครับผม อันที่เขาพูดไว้นะฮะอันที่เขากล่าวไว้นะฮะ อีก2ตัวครับ นะฮะ
ครับ เกมนี้ซื้อบ้านจนไม่ได้นะครับ ต้องซื้อไอเทมก่อน
ครับผมว่าเกมนี้ไม่สามารถเก็บอาวุธได้นะต้องเก็บได้เฉพาะฝั่งตัวเองนะฮะคือเราบ้านจนไม่ได้นะ บ้านจนถึงอะไรนะก็คือว่าวิ่งไปเก็บไปคนอื่นแล้วคนอื่นก็บอกว่าบ้านจนเหรอไอ้สัตว์อย่างเงี้ยนะฮะ 3 kill
เก็บ เดี๋ยวซื้อไอเทม
ครับผมแค่กูโยนปืนแค่นี้มึงเอื้อมมือไปเก็บไม่ได้เหรอวะ ฮะไอ้เหี้ยเฮ้ย โดนไปหนึ่งนัด Triple kill โอเคบุกครับบุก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 เต็มบุก โอเคตาย ตายอยู่ bitch โอเคครับเสร็จทดลองเสร็จแล้วไปออกไปยิงไก่กัน โอเคครับโอเค เต็ปมีดนะฮะ นะฮะ headshot อย่างนี้นะฮะ มีดสั้นนี่อ่ะ เนี่ยไม่ตายฮะ อ้าว หลับอย่างนี้นะฮะ Double kill เอาไปเลยหนู โอเคได้เรื่องหน่อยนะฮะ โอ้โหกูจะอธิบายการถือปืนแบบชาวล็อกแล้วหน่อยแม่งเอ้ย โอ้ไก่หลับ นี่ครับการถือปืนแบบชาวล็อกเลยนี่ชาวล็อกก็ต้องถือปืนงี้โอ้ นี้เลยนะฮะ Triple kill เลย นะ เฮ้ยไก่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  เอา โดนไก่มั่วครับ Triple kill นะครับ โอ้สเปซปาไม่ตาย โอ้ยเทพเว้ย นี่เอาไว้ทันเทพอะ ไก่หลับเก็บซากนะฮะ ตามด้วยมีดครับ อย่า ม่วงม่วง อ้าวขอบคุณครับ ดีคนช่วยนะจะตายห่าได้เลยสี่เองนะครับ สี่นะสี่ไปทำเที่ยได้ฮะ Baby baby oh shit baby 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 oh like baby baby อ่ะ โอ้ยังคิวได้ยังคิวได้ โอ้ยังคิวได้ยังคิวดักดักเร็วดักดักเร็วพวกดักพวกผมไม่อยากตายนะผมจะแอบอยู่อย่างนี้นะ ผมไม่อยากตายครับ ตาย เอา เอ้ยบีดบุ๊ก headshot นะฮะอันนี้เป็นการเล่นมีดแบบเกรียนๆนะฮะ เรายังไม่ได้โชว์ step snipe เลยนะฮะ โอ้ยไม่ไหวฮะ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ นี่นะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะ แล้วก็ทำการที่ชั่ว headshot นะฮะ แล้วก็ยิงเลย Chain Killer นะฮะโอเคจะเห็นว่า step snipe เรานี่ใช้ได้เลยนะโอ้โหไม่เสียชาติเกิดที่สอนมาเลยนะ โอ้ยมันจะต่อยกูทำไม อย่างนี้นะฮะลงไปนอนนะฮะ ยืนงงในดงขี้นะฮะ ตั้งแต่ โอ้ ตายแล้วครับเจอมิดชู unstoppable unstoppable เฮ้ยไปไหนไก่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 นะฮะนี่เป็นงานคิวไก่เบื้องต้นนะโดยการเอามีดสั้นฟันที่หัวนะแต่ทำการให้ช็อต